สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการใช้ สี่จี นะครับ ในตัวเจ้า infinix note สิบ pro นะครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง อย่างแรกผมจะทดสอบโดยการใส่ซิมนะครับ ซิมผมแพ็กเกจรายเดือนก็คือ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท เป็นซิม Unlimited นะครับ เน็ตก็คือเน็ตไม่อั้นนะ ตัวของ True นะครับ ผมจะมาทดสอบดูว่ามันสามารถรองรับได้ดีขนาดไหนในการดาวน์โหลดและอัปโหลดข้อมูลนะครับ ผมจะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เลย Speed Test นะในการทดสอบ ขอทดสอบเลยนะ ปึ๊บ ตัวนี้ผมอยู่ใกล้เสาอยู่นะครับผม อันนี้คือซิมอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็ว Unlimited นะ สามร้อยทับสามร้อย นะครับ การดาวน์โหลดการอัปโหลดก็อยู่บางพื้นที่นะครับ ไม่เท่ากันนะ บางทีก็เป็นอาจเป็นบางทีก็อาจจะเป็นเพราะเครือข่ายนี่ครับเห็นไหมเครือข่าย True Move เอส สี่จี นะครับ นี่เลย ผมขอทดสอบอีกครั้งนะครับ ก็คือความเร็วมันไม่แรงเลยครับ เดี๋ยวขอทดสอบอีกรอบความเร็วไม่ถึงร้อยเลยครับ จะอยู่ที่ สามสิบสอง ประมาณนี้แหละครับผม สามสิบ สามสิบสอง แต่ปิงก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรอบที่แล้วนะครับ ในการดาวน์โหลดและอัปโหลดก็ประมาณประมาณนี้ครับ สปีดมันไม่ได้เต็มนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเมือง แต่ผมก็อยู่ใกล้เสานะครับ เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกเพื่อทดสอบให้ดูก็ได้ครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อทดสอบนะครับว่าประสิทธิภาพมันจะเป็นแบบไหน นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ ขอทดสอบอีกครั้งนะครับนี่ครับ ก็ไม่ต่างกันเลยครับ อยู่ข้างนอกหรือว่าอยู่ในห้องนะครับต่อไปผมขอทดสอบ WiFi นะครับ ผมจะเข้าไป WiFi นะ นี่ครับ ผมจะใช้ WiFi ตัว ห้าจี นะครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวรอ WiFi ตัว ห้าจี สักครู่ มาแล้วครับ ตัว WiFi ห้าจี กำลังเชื่อมต่อครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ทดสอบเลยนะครับผม นี่ ไปทดสอบ WiFi นะครับ เดี๋ยวขอรีแอปแป๊บนึงนะครับ โอ้ WiFi คือทดสอบได้แรงอยู่ครับผม ถือว่าโอเคครับในการใช้ WiFi ขึ้น ห้าจี นะครับ อีกครั้งนะครับผม ตัว WiFi บางทีสัญญาณมือถืออาจจะเป็นเพราะเครือข่ายหรือว่าเป็นเพราะสัญญาณที่ผมอยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่การทดสอบ WiFi ถือว่ารวดเร็วทันใจดีครับ อาจจะเป็นเพราะ ซี พี ยู ถ้าเป็น ซี พี ยู Snapdragon ผมว่ามันจะส่งข้อมูลหรือว่าส่งสัญญาณได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ผมว่าการใช้งาน WiFi ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็แต่การใช้งานเครือข่ายมันก็ไม่สู้ตัว Snapdragon นะครับ ที่ดาวน์โหลดและอัปโหลดข้อมูลจากสัญญาณมือถือได้ดีนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นของ MediaTek ถือว่าโอเคครับ การใช้งานสัญญาณ WiFi ไม่มีปัญหาครับ ใช้งานปกตินะครับ ถือว่ารวดเร็วและทันใจนะครับ สำหรับวันนี้ PrePlay ก็มาพูดเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ